สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับ Subaru XV ตัวเบาะ LSD นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวเรียกว่า อัพสุดแล้วนะครับของ Subaru XV นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีกล้อง Around View สามร้อยหกสิบ องศาเวอร์ชั่นสองนะครับ เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดที่ทาง Subaru ออกมา แล้วก็ภาพชัดเจนมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมาดูภายในกันนะครับ ว่าตัว LSD เนี่ยมีอะไรใหม่มามั่ง โอเคครับ ตัว LSD เนี่ยจะเป็นเบาะหนัง Alcantara นะครับ ภายใน เรียกว่าเดินได้ เดินได้สวยๆเลย แล้วก็เป็นผิวสัมผัสของ Alcantara นะครับ เบาะหนังกับนุ่มๆ ไม่ร้อนครับเวลาที่นั่ง เบาะดีไซน์แนวสปอร์ตสไตล์ XV ครับ แต่ว่าเพิ่ม คุณภาพของหนังเข้ามาอีก แล้วก็มีการเดินด้ายส้ม ทั้งคอนโซลหน้าพวงมาลัย นะครับ เบาะหนังหุ้มคันเกียร์ ทั้งเบาะหน้าและเบาะหลังนะครับ เบาะหลังก็มีการ เดินด้ายส้ม รอบเลยนะครับผม โอเคครับ ตัวนี้คือเบาะ LSD ใหม่นะครับ